คนที่จะเปิดก่อนเพื่อนคือพี่ต้น
ขออนุญาตนะครับเป็น นะคะนี่คุณมอนพี่มอนถึงเลยโอเค
โอ้วันนี้ค่อนข้างจะเป็นหวัดนะครับ
หมายถึงพี่ต้อม เอ้าโอเค
ใช่ไหม
ตอนนี้คือต้อง
ได้ไหมครับ
ทำไหลมา
เด็กๆรักกันซ้อนไหลกันนิดนึงลูก
ซ้อนเข้ามา
สกายเข้าไปลูก
ครับผม
ได้ค่ะ
อืม
โอเคตีโค้งหน่อยก็ได้
ตีโค้งนี้โอเคได้ไหมครับพี่ขา
คงทำอะไรผิด
กินทำอะไรลูกมา
ไปเติมที่นี่
น่ารัก
เริ่มจอย
โอเคค่ะนับ5 4 3 2 1เริ่มได้เลยค่ะคุณพี่
จอยค่ะ
ทักทายทุกคนก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
เริ่มพี่ต้อมก่อนเลย
ครับผม
กับกันนี้ค่ะเชิญสื่อมา
อ๋อ วันนี้ก็ถือโอกาสเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ มาเปิดบ้าน Open House ของ Tia51 นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยเลย แล้วก็ขอบคุณที่พี่ๆสื่อคอย support LoveSick แล้วก็บริษัทมาตลอดปีที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการเลี้ยงขอบคุณ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไปด้วยกัน ครับ
อย่างปีนี้ปีที่ผ่านมานี่ก็คือค่อนข้างประสบความสำเร็จมากสำหรับ Tia51
ใช่ครับระดับหนึ่งครับถือว่าเป็นไปตามเกินถือว่าเกินคาดดีกว่าครับเกินคาดกว่าที่คิดไว้ครับก็ได้อิทธิพลจากพี่ๆสื่อมวลชนที่คอยสนับสนุน ช่วย Tia51 มาครับก็อยากจะขอบคุณในวันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่อย่างที่บอกไว้ครับครับ
จะไม่ใช่แค่สวัสดีปีใหม่หรือเปล่าจะต้องมีแบบความพิเศษอะไรที่เราจะบอกพวกเราไหม
ครับ
จะบอกเรากันสำหรับปีนี้2025
ครับก็ถ้าเป็นความพิเศษเหรอครับก็ ก็เหมือนที่เคยเรียนแจ้งไปตั้งแต่ตอนFinal EP นะครับก็ปีนี้เราจะมีทั้งหมด 2 เรื่องที่จะเป็นซีรีส์นะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์Tia Music นะครับ ที่จะผลิตคอนเทนต์เรื่องเพลงขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องซีรีส์ทั้ง 2 เรื่องของปีนี้นะครับ ก็อยู่ในช่วง process ของการ ประชุมแล้วก็ประชุมทีมภายในก่อนนะครับ ก็อยากจะขออุบไว้ก่อนนะครับ แต่ปีนี้มีเรื่องให้สนุกแน่นอน เข้มข้นแน่นอนกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับ
มาถึงวันนี้แล้วเปิดเผยอะไรได้มากแค่ไหนคะมากน้อยแค่ไหนให้แบบรอติดตามอะไรเงี้ยมี
สอง สองเรื่องที่พูดถึง
เป็น 2 เรื่องที่จะได้เห็น คู่หลักใหม่ ๆ
อืม
คู่หลัก
ขึ้น
คู่หลักใหม่
ใช่ใช่ครับ อาจจะมีเพราะว่าเรามีทั้งหมด 2 เรื่องนะครับ ก็อยากนำเสนอน้องน้องๆในมุมอื่นๆ ในบทบาทที่เข้มข้น มากขึ้นกว่าเดิม ได้เห็นความท้าทายในความสามารถของน้องๆที่ร่วมแสดง
อ่ะ
ในบทบาทใหม่ ๆ ด้วยครับ
คู่หลัก
ครับ
คู่เดิมแต่
ยังอยู่ไหม
ยังคู่แบบ
ว่า อาจจะเป็นในมุมอื่นๆที่จะได้เห็น
ถูกต้องถูกต้องครับ คราวนี้เราต้องเป็นโจทย์ยากของทางทีมงาน แล้วก็ทางตัวผู้บริหารทั้งหมดนะครับ ว่าต้องมาประชุมกันว่าน้องเนี่ยเราอยากนำเสนอน้องในรูปแบบแบบไหน แล้วก็อยากให้น้องท้าทายความสามารถอะไรที่เหมาะสมกับน้อง อะไรที่ทำให้น้องเนี่ย มีศักยภาพที่เติบโตมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับอันนี้เป็นโจทย์ของเรา
จริงๆวาง จริงๆวาง process สำหรับการที่จะแบบประกาศเรื่องของซีรีส์สองเรื่องเนี้ยอยู่ในช่วงไหนคะ
ถ้าตามความรู้สึกตอนนี้ครับอยากจะประกาศสักวันพรุ่งนี้เลยครับแต่เรา
อ่าพร้อมค่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใช่ใช่พร้อมแล้วแต่เราขอ
หมายถึงเราพร้อมฟังแล้วค่ะเพราะรู้
อ๋อ โอเคโอเค แต่ ขอบริษัทแบบขอ ประชุมให้ชัวร์ก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะว่ายังไม่อยากรีบรีบประกาศออกไปเดี๋ยวกลัวจะแบบ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยจะ ไม่ขอเป็นทางการดีกว่าครับครับ
อย่างสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นนวนิยายอยู่แล้วหรือว่าเป็นเรื่องที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เลยเป็นเรื่องที่เขียนขึ้นมาใหม่เลยสำหรับน้องๆโดยเฉพาะหรือไง
ตอนนี้อ๋อ ครับตอนนี้เราดูในหลายๆ choice เลยครับมีทั้งนิยายที่เรามองอยู่แล้วก็แต่งใหม่ตาม character ของน้องที่เราอยากจะนำเสนอด้วยครับตอนนี้เรากำลังชั่งน้ำหนักแล้วก็กำลังดูว่าอันไหนที่จะส่งเสริม ศักยภาพของน้องได้ดีที่สุดครับ
แต่แนวที่อยากทำนี่ยังเป็นวัยรุ่นแบบสักถึงน้ำมันอยู่ไหมหรือว่าจะให้น้องโตขึ้นมาอีกหน่อยหรือว่ายังไง
งั้น
อืมยังคงเป็นวัยรุ่นในชั้นในรั้วโรงเรียนอยู่ครับ
ในโรงเรียนอยู่
อ่า
ครับ
ได้ค่ะโอเค งั้นสิ่งที่น่าจะพูดได้แล้วน่าจะเป็นเรื่องของ Pure Music
ใช่ครับ Tia Music ครับ
งั้นขอสักนิดนึงแล้วกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
Tia Music ตอนนี้เรามีแผนวางไว้ทั้งหมด 3 คนนะครับที่จะอยู่ใน Tia Music ก็คือกฤษ โชคแล้วก็โตโต้นะครับที่มีแผนว่าเราจะออกซิงเกิลเดี่ยวของทั้ง 3 คนนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วง ดำเนินงานด้านการเขียนเพลงแล้วก็วางบทเพลงของน้องๆ character ของน้องๆให้เข้ากับเพลงอยู่นี้ อยู่ใน process นี้อยู่ครับตอนนี้ก็พอเราคุยกัน process นี้จบแล้วเนี่ยเราก็จะเรียกน้องๆเข้ามาประชุมร่วมกันแล้วก็มาร่วม discuss ร่วมกัน อาจจะมีการแต่งเพลงร่วมกับน้องๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
คืออยากจะดึง บุกตัวน้องออกมาเพื่อเป็นเพลงด้วยไม่ใช่ว่าแต่งแล้วให้น้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับต้องตัวเพลงที่เรามองนี่เราอยากให้เป็นการส่งเสริมศักยภาพของน้องๆด้วยแล้วก็ให้เข้ากับตัว character ของน้องๆด้วยครับ
อันนี้เมื่อไหร่คะอันนี้คือใกล้ใกล้แค่ไหนแล้วคะ
ครับ
เทียมมิวสิก
ใกล้ใกล้แล้วครับตอนนี้เรา ก็อยู่ในช่วงที่ ประมาณสัก 90%ครับเพราะตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องMusic Director แล้วก็ Artist Director ในฝั่งของ Team Music นะครับถ้าเรา ชัวร์จริงๆแล้วเราก็จะประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นใครที่จะมาดำรงตำแหน่ง Music Director ของ Tia นะครับ
งั้นแสดงว่าของคนแรกที่เคยบอกไว้ก็คือเป็นน้องกิตเนาะ
กรีด
ใช่ครับ
อันนี้แสดงว่าคือก็ค่อนข้างน่าจะใกล้
ใกล้
ก่อนเพื่อนเลยหรือว่าจะออกพร้อมๆกันเลยทั้งสามคน
เรื่องแผนการออกใช่ไหมครับ
ทั้งสามซิงเกิล อ่ะ
ก็ ขึ้นอยู่กับว่า เอาตรงๆก็คือขึ้นอยู่ว่าเพลงไหนแต่งเสร็จก่อน
อ๋อเพราะแต่ละคนมันจะเป็นเพลงของตัวเองหมดเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็เพลงนี้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าเป็นโจทย์ที่ใหม่สำหรับเราเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันเพราะว่า ในการแต่งเพลงเนี้ยเราอยากให้ส่งเสริมตัวบุคลิกภาพน้องแล้วก็ส่งเสริมศักยภาพของน้องแล้วก็นำเสนอตัวน้องให้เป็นแบบที่ เป็นตัวน้องจริงๆเงี้ยครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามทางน้องๆก่อนละกันเนาะก็เมื่อกี้มีน้องกิตเนาะ
ครับ
กิตเป็นไงคะความพร้อมสำหรับที่
การ
ครับผม
จะเป็นแบบ
ครับเทียมมิวสิก ศิลปินการทำศิลปิน
ถือว่า
กิตขยับเข้ามา
ติดก็อยู่
เอาได้ครับ
ได้ไหมครับ
ครับผมก็ความพร้อมนะครับ คิดว่า ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยครับเพราะตอนนี้ ยังไงดี อาจจะช่วงนี้ผมว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสทางเรื่องเพลง100%เนื่องจากมันอาจจะยังมีอีเวนต์อีกหลายอย่างที่เหมือนทางเทียเนี่ยอาจจะแบบเขาเรียกไงดีจัดมาให้เพื่อแฟนคลับทุกคนมากกว่าครับใช่
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปถึงตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะของ
ใช่
present การเป็นตัวกิจเองเนาะเพลงอ่ะเอออะไรบ้างเออ
เอาการเป็นตัวศิลปินเนี่ยการเป็นศิลปินเพลง
อืม ผมว่า
ที่พูดได้
การ present เหรอครับผมว่าถ้าเรื่องเป็นความเป็นตัวศิลปินในตัวผมก็อาจจะเป็นแบบ
แนวไหน
แนวไหนที่กิจ
แนวเพลง
แนวไหนใช่ไหมฮะใช่ผม
ชอบแนวเพลงที่กิจชอบอะไรอย่างเงี้ยลูก
ถ้าอาจจะเป็น feel ยังไงดีมันอาจจะเป็นเพลงที่ตามทันยุคสมัยในสมัยนี้อาจจะเป็นพวก
อ่าเพลง
R&B หรือป๊อปอะไรประมาณ
อ่
อ่าเพลงของ
นี้ใช่ครับผม
าโอเค
แต่ก็อาจจะแบบมีปรับลูกเล่นหลายแบบอาจจะแบบมีผสมผสานแรปมาบ้างบางทีใน
อ่า
อ่า
อนาคตแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับใช่ครับผม
มีเต้นไหมมีเต้นไหม
เต้นผมว่าก็อาจจะมีครับเพราะช่วงนี้เขากำลังอาจจะเป็น
สนิทกับร่างกายเรา
ยอดฮิตใช่
อ่ะ
แปลกๆนะเหมือน
โชคไม่อยู่ค่ะโตโต้อะค่ะ
ครับก็พร้อมไหมเหรอครับ ก็
ความพร้อมของเรายังไงบ้าง
เราเตรียมพร้อมยัง
ค่อนข้างพร้อมครับตอนนี้ก็ ฝึกร้องเพลงอยู่ครับผมก็
ก็คือได้เนื้อเพลงมาได้มาปุ๊บคือพร้อมเลยเข้าห้องอัดเลย
เรื่อยๆครับ พร้อมเลยครับ ครับผม
อ่าเราแบบว่าเสนอความคิดอะไรยังไงให้กับทางทีมงานบ้างไหมคะ เรื่องเพลง
ก็
ที่อยากทำอะไรเงี้ยค่ะ
เออมีบอกไปมั่งไหมอยากได้แนวนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้คุยใช่ไหมเอาเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ายัง
เออ
เดี๋ยวยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะเรียกน้องมาคุย แต่เราก็เตรียมพร้อมเรื่องการร้องเพลง
อยากได้แบบไหนอยากทำแบบไหน
อยากทำแบบป๊อปอะครับแบบ
อยากทำ
ป๊อปเลยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อยากเต้นไหมอ่ะ
ก็
อยากเต้นเต้นเลยนะเต้นเลย
music ต้องมาแล้วครับพี่นะครับ
เออเนี่ย กรีดร้อง
อยากเต้นไหมอยากเต้นไหม
ก็อยากอยู่นะครับ
น้องอยากเต้นค่ะพี่
ครับผม
เอาบอกพี่
นึกว่า music จะมาเมื่อกี้
อ่ะงั้นถามถึงอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ครับก็อ๋อเดือนนี้ครับเร็วๆนี้ก็จะมีอีเวนต์ official จากของทาง TIA นะครับ ก็จะเป็น Thanksgiving ครับ วันที่ 22นี้นะครับ ก็จะจัดที่พารากอนนะครับ เวลานี่เดี๋ยวรอขอประกาศทางอย่างเป็นทางการน่าจะเป็นช่วงเย็นครับ ประมาณสัก1 ทุ่มครับ
เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
เป็นอีเวนท์ที่เราอยาก จัดขึ้นเพื่ออยากขอบคุณแฟนคลับจริง ๆ ครับ ในวันนั้นเราก็จะมีโชว์เล็ก ๆ น้อยๆจากทางน้องๆครับ แล้วก็จะเป็นการ greeting ของน้องๆกับ พี่ๆแฟนคลับ
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าคะวันนี้
เซอร์ไพรส์เหรอครับ
เนี่ยทุกคนแบบหลบตา
ก็จะเป็นโชว์จากน้องๆครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยากให้น้องๆได้พบปะพี่ๆแฟนคลับครับ ในวันนั้นเลยครับ แล้วก็
อยากเห็นอะไรไหมคะ
อยากเห็นอะไรไหมครับ request ได้นะ
หัวม้าไหมครับหัวม้า
ขี่ม้าในงาน
โอ้พารากอนนะ
ขี่ช้างดีกว่า
ครับ
ใส่ผ้าขาวม้าไปเดินพารากอน อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวพี่เขาให้ใส่จริงพี่
22 นี้
22 นี้ครับ เป็น Thanksgiving ครับ เป็นการอีเวนต์ขอบคุณ
สำหรับแฟนคลับ
ใช่ครับ
มีงาน fansign
อ๋อ แล้วก็มีงาน fansign ครับ เป็นวันที่ 15 15 หรือ 16 10 15ไหมครับ หรือ 16 15 โอเค วันที่ 15โอเควันที่ 15 ครับ
15 กุมภาพันธ์
15 กุมภาครับ 15 กุมภาเป็นอีเวนต์ fansign ครับ
ช่วงวาเลนไทน์พอดีเลยนะ
ใช่ใช่ครับ เป็นช่วงวาเลนไทน์พอดีอีเวนต์ตอนนั้นก็จะเป็นสำหรับผู้ที่ได้สิทธิ์โฮโลแกรม ที่เป็นได้โฮโลแกรมจากน้องๆนะครับ แล้วก็ได้สิทธิ์เข้าร่วม fansign แล้วก็ส่วนอีเวนต์ fan meet ก็เป็นวันที่ 29 มีนาครับ 29 มีนา
อันนี้คือยังไม่ได้ประกาศขายบัตรอะไรเลยใช่ไหม
ยังครับ
มัช
อย่างนี้
แผนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการจัดเช่นแบบจะเริ่มขายบัตรจะประกาศอะไรยังไง
fan meet ใช่ไหมครับ
สำหรับ fan meet
fan meet นี่เราจัดวันที่ 29 มีนานะครับ ประกาศขายบัตรช่วงต้นเดือนกุมภาครับ
กุมภาเดือนหนึ่ง
ใช่ครับ ผังของงานนะครับ จะประกาศ ประมาณปลายปลายเดือนนี้ครับ แต่ยังไม่แน่ใจเรื่องวันนะครับ เดี๋ยวขอประชุมกับทีมก่อน
แต่สถานที่ได้แล้ว
สถานที่ได้แล้วครับ
ที่ไหน
พูดได้หรือยังคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ เป็นเดอะมอลล์งามวงศ์วานครับ
ตอนนี้มีความพิเศษอะไรไหมที่พูดได้บ้างสำหรับ fan meet ที่จะประกาศ
fan meet
คนตื่นเต้น
fan meet ใช่ไหมครับ เป็นธีมของงานแล้วกันครับธีมของงานจะเป็นธีม สวนสนุก จะเห็น represent ความแบบเป็นตัวน้องเรื่องความสนุกสนานเงี้ยอาจจะเห็นชิงช้าสวรรค์ในงานหรืออะไร
รถไฟเหาะอะไรอย่างงี้
โอ้รถไฟเหาะเลยเหรอ
zipline
น้องๆทราบตรงนี้หรือยัง
ทราบพร้อมกันตรงนี้เลยครับน้อง
เพิ่งทราบเหมือนกันครับ
zipline
อาจจะเป็นพวกเรา
zipline เลยเหรอ
zipline ผมขี่ zipline ได้ไหมพี่
โหลงมา
อันนี้คือ fan meet ที่คือเป็นน้องๆนักแสดงนำหรือว่าทั้งหมด
ทั้งหมด 27 คนครับ
ขี่ zipline ลงมา27 คนพร้อมกัน
ใช่
ตอนนี้คือต้องให้น้องๆเตรียมตัวอะไรบ้างคะสำหรับทั้ง fansign แล้วก็ fan meet ที่กำลังจะมี
แน่นอนครับว่า fan meet ก็มีโชว์ที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เซอร์ไพรส์กับแฟนแฟนๆแน่นอนครับ ก็ตอนนี้น้องอยู่ในช่วงฝึกซ้อมและก็วางแผนการฝึกซ้อมอยู่ครับ
แสดงว่าก็คือ หลังจากนี้ปุ๊บก็คืออาจจะได้มีโอกาสได้เห็นน้องๆกันอีกตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
confirm กับทุกคนที่รอคอยน้องๆกันอยู่
ก็ จะเป็นอีเวนต์ fan meet นะครับหลังวันที่ 29 มีนานะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็จะมี <coughs> แฟน เขาเรียกว่าอะไรครับ fan meet ต่างประเทศนะครับ เรื่องประเทศต่างๆนี้ <coughs> ขอโทษครับ เรื่องประเทศต่างๆนี้เนี่ยเดี๋ยวขอประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับแต่ว่ามี fan meet ในต่างประเทศในปีในหลังจาก fan meet ในที่ไทยแล้วใช่ครับ
วันที่29แล้วจะเริ่มเดินสายแฟนที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีติดต่อมากี่ประเทศแล้วครับคร่าว
ประมาณสัก 5-6 ประเทศแล้วครับตรงนี้ครับ
อันนี้หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงเพราะว่าน้องแบบน่าจะยังเรียนหนังสือกันอยู่
ใช่ครับ
ตรงนี้เรายัง
ๆมันต้องดู timing เลย
ใช่ครับเราต้องดูเรื่องเวลาเรียนของน้องๆ แล้วก็ให้ match กับเวลาที่เราสามารถทำงานได้นะครับ
แฟนที่รอคอยก็อาจจะต้องนิดนึงเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตถามทางน้องๆต่อ
ได้ครับ
พี่ต้อมครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ครับ
ไม่ต้อง cut ไม่ต้อง cut ต่อเลยต่อยาว
ต่อเลย
พี่ต้อมนะคะมาเด็กๆชิดกันเลยลูก มาต่อไปนะคะสัมภาษณ์น้องๆค่ะ
อาจจะปีที่ผ่านมา
มาเด็ก
ไม่ต้อง
เรา
ยังไหว
เริ่มปีใหม่แล้วเนอะน่าจะเมื่อกี้ที่ทางผู้บริหารบอกเลยว่าเรามีงานที่รออยู่ทั้งเพลงทั้งซีรีส์เลยอะไรเงี้ยเอาแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะ เอาเป็นเอามันบอกกับโปรเกรสก่อนละกัน
อ๋อ ผมกับแอลมอนโอเค ก็
ถามว่าอะไรคะ
คือขอคำถามอีกรอบได้ไหมครับ
เธอไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง ก็เมื่อกี้ทางที่ผู้บริหารบอกแล้วเนอะว่าปีเนี้ยมีเตรียมอะไรไว้ให้พวกเราบ้างซึ่งแน่นมากซีรีส์ fan meet fansign
ครับผม
แล้วก็เพลงด้วย
ครับ
ทั้งเราทุกคนนะคะเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับตรงนี้เนาะจะเข้ามาแบบเต็มตัว
ก็อาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจครับ <laughs> ก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน
ความพร้อมแค่ไหนคะ
เตรียมตัวรับงานหนักขนาดไหนโปรเกรสลูก
เออพร้อมเสมอ <laughs> ไม่ fake เลยดิก็พร้อมครับก็แบบพร้อมแบบที่จะเจอแบบอะไรในอนาคตที่แบบจะเข้ามาในชีวิตเนาะประมาณนี้ครับ
อ่ะไอมอนล่ะคะมันขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
เจเจโอเค
ให้อยู่
นั่นแหละ
เออซ้อน
จริงๆก็พร้อมครับ พร้อมที่จะจริง ๆ เราก็ซ้อมเขาเรียกว่าถ้าเกิดร้องเพลงก็ฝึกอยู่อะไรเงี้ยฮะอยากฝึก skill หลาย ๆ ด้านเหมือนกัน
และซีรีส์กับโปรเกรสล่ะ
โอ้
พร้อมแค่ไหน
ก็ถ้าผมสองคนก็พร้อมเสมอครับ ใช่ ก็มีให้ผมว่าอ่ะคาดว่าต้องมีให้ด้อมพอได้ดูแน่นอนครับ
อันนี้คือเป็นคำสัญญาแล้วอามอนเสริมไหมลูก
ก็ตามนั้นครับ
แล้วแต่เป็นคาดว่านะ คาดว่า <laughs> คาดว่า
คาดว่าอ่ะถ้ามีก็คิดว่าทุกคนน่าจะรออยู่
ครับผม
อ่ะเขตครบล่ะคะ
ครับผม
สำหรับปีนี้เนาะเราน่าจะมีแบบหลายงานเลยเพลงด้วยซีรีส์ไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ว่าความพร้อมของเราสำหรับงานที่สำหรับปีนี้เลย
สำหรับปีนี้นะครับ ผมว่าพวกเราและเด็กทั้ง 27 คนนะครับก็เตรียมตัวสำหรับงานทุกงานที่กำลังเข้ามาในอนาคตแน่นอนครับก็เนื่องจากมันจะมีทั้ง fan meet หรือ fansign ผมว่ามันเนื่องจากจะมีโชว์ที่เพื่อแฟนพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับผมว่าเด็กทุกคนน่าจะแบบเตรียมพร้อมเพื่อยังไงดีทำให้ทุกคนแบบภูมิใจกับ แล้วก็สนุกไปกับทุกงานที่แบบพวกเราแสดงโชว์ออกมาอย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วด้วยความที่แบบเป็น fan meet ครั้งแรกด้วยเนอะเรา
ใช่ครับ
ตื่นเต้นหรืออะไรยังไงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าถ้าความตื่นเต้นเด็กทุกคนตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับ เนื่องจาก
เอา
ยังไงดี
เราก่อน
เอาถ้าผมก่อนเหรอครับถ้าผมก็ตื่นเต้นอยู่แล้วครับเพราะเนื่องจากมันเป็นงานที่ครั้งแรกในชีวิตนะครับ แล้วก็มันมีทั้งการโชว์ด้วย เนื่องจากบางทีประสบการณ์เรื่องในบน stage performance เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นก็อาจจะแบบต้องไปฝึกซ้อมเพื่อแบบเตรียมพร้อมกับ stage ในอนาคตข้างหน้าครับ
ที่มาไม่ผิดหวังแน่นอน มากันเยอะๆนะคะ
ก็ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนมาครับ เพราะเนื่องจากเหมือนในทุกแสดงโชว์พวกเราแบบเต็มที่กับทุกงานแน่นอนครับ ก็อยากให้มาร่วมจอยความสนุกด้วยกันครับ
พบกันลูกเป็นไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะเดี๋ยวจะเจอแฟนๆเยอะแล้วทั้ง fan meet fansign ด้วย
ครับสำหรับทั้ง fan meet แล้ว fansign ก็ ไม่อยากใช้คำว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แต่ว่าก็อยากให้ทราบไว้ว่าทุกคนพยายามเต็มที่สำหรับทุกๆงานอยู่ตลอดครับ แล้วก็ทุกคนมีความสุขเด็กทั้ง 27 คนมีความสุขตลอดครับเวลาที่จะมีงานที่จะได้เจอพี่ๆแฟนคลับ ก็อยากให้ทุกคนได้รับพลังงาน positive แล้วก็ได้รับความรักเหมือนที่ทุกคนได้รับความรักจากพี่ๆเสมอมาครับ
เอามาทางสกายแล้วกันเนาะ
เอาสกายเลยนะ
เครียดเลย
สกายก่อนเลยสกายเป็นไงบ้าง เราอยากทำอะไรใน fan meet บ้างคะ fan meet ครั้งแรกของเรา
ก็แล้วผมก็อยากทำหลายอย่างเลยครับ ที่มันทำได้ครับผม
ทำหลายอย่างที่เราทำได้
อย่างเช่น
ได้ทำหรือเปล่าไม่รู้เอาอยาก
อยู่กับเชนบ่อย
เออ
อย่างเช่นเต้นร้องเพลงอะไรแบบนี้ครับผม
ชีเซิร์ฟเวอร์
พีเสิร์ฟสุดเล็ก
แปลว่าอะไร
มีอะไรไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราตื่นเต้นแค่ไหนเออ
ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมและกับของทุกๆคนนะครับผมครับก็ตื่นเต้นครับผม
อ่ะลองชวนให้แบบว่าพี่ๆรอมาเจอพวกเราหน่อยเนาะ
ครับก็คิดถึงพี่ๆทุกคนนะครับ อยากให้พี่ๆทุกคนมาหานะครับ
โอ้น้องดอลลี่
อ๋อดอลลี่น้อย
โตโต้เลย
อาโตโต้กับเอ็นเจ
ครับผมก็
ก่อนเลย
ผมนะครับก็ได้ฝึก skill นะครับสำหรับเซลล์นะครับ skill แบบร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับ fan meet เลย
ใช่ครับผม
โตโต้อยากทำอะไรลูก
อยากร้องครับผมอยากร้องเพลงใช่ครับ
ฝึกมาทั้งทีเนาะ
อยากร้องกี่เพลง
ฝึกมาทั้งทีต้องโชว์หน่อย
ครับผม
อยากร้องกี่เพลง
หนึ่งเพลงก็พอครับผม
หนึ่งเพลงก็พอ
น้อยแต่น้อยไป เพลงเดียวน้อยไป
สองงั้นสองเพลงแล้วกันครับ
เพลงคู่ไหมเพลงคู่
เออเพลงคู่มีไหมเพลงคู่มีไหม
เพลงคู่เหรอ
หมายอยากร้องหมายถึงว่าอยาก
อยากร้องเพลงคู่ไหม
fan meet อะไรอย่างงี้
ได้ครับผม
ได้หมด
ได้หมดครับ
อ่ะลองชวน
ก็
มาเชียร์หน่อย
มาเชียร์พวกผมกันได้นะครับ ครับผม
น้องน่าจะเหนื่อยกับการเรียน
เออแต่เรื่อง entertain นี่ต้องเราให้เอ็นเจครับ
อ่ะเอ็นเจ
มัน
เรานี่เป็นตัวแกนนำ
มันหมดแล้วพี่เมื่อกี้เขาตอบมาหมดแล้ว
แต่เรา
ไม่ได้ตอบอะไรเลย
ไม่ธรรมดาสำหรับเราน่ะ
อ่ะก็ถ้าสำหรับผมนะครับ ก็เรียกว่าไงพวกเราทุกคนขออนุญาตตอบเป็นรวมภาพรวมดีกว่า พวกเราทั้งทุกคนนะครับ ก็แบบว่าเรียกว่าไงพยายามแล้วก็ตื่นเต้นที่จะเจอแฟนคลับทุกคน แล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้จัด fan meet ครั้งแรกของพวกเราทุกคนนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้เจอ แล้วก็จะมีงาน fan meet ที่เป็นของพวกเรากันเองนะครับ พวกเราซ้อมแน่นอนแหละซ้อมร้องซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับผมเพื่อแบบว่าให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบว่า นอกจากที่พวกเราแสดงได้แล้ว พวกเรามีศักยภาพทางด้านอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ ใช่
โชว์เลย
แต่โชว์ของเอ็นเจไม่น่าจะธรรมดานะ
โอ้โห
เพราะเรา energy ล้นเหลือ
ตีลังกาเลย
ประมาณนั้น
คือพี่เชื่อไหมก่อนหน้านี้อาจจะเขาอาจจะยังไม่คิดก็ได้ เกิดถ้าคราวนี้เขาให้ผมโหนสลิงลงมาจากฮอทำยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ว่าที่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะสวนสนุกนะ
เออมันสนุกไงเธออาจจะ
เราอาจจะต้อง
ปี
อะไรหรือเปล่า
รถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้เลยครับ
ที่น่าเล่นนะ
เรียกได้ว่าพร้อมรับทุกความตื่นเต้นที่เข้ามาในชีวิตครับผม
เราอยากขึ้นชิงช้าสวรรค์กับใคร
ชิงช้าสวรรค์กลัวความสูงครับ
โชคชิงช้าสวรรค์
จริงๆถ้าชิงช้าสวรรค์นี่ไม่อยากขึ้นกับใครเลย ไม่อยากขึ้นด้วย
แต่ม้าหมุนได้นะม้าหมุนได้นะ
ม้าหมุนพอได้อยู่ครับ เป็นม้าหมุนดีกว่าครับ
โต้เลย
นั่งกับเพื่อนๆทุกคน
เอาไปตบมือด้วย
อ่ะฝากนะฝากนะฝากชวนพี่ๆทุกคนที่ โอเคเดี๋ยวว่า
ฝากเชิญพี่ๆทุกคนเหรอ มา
ทรายงานแฟนมีให้ติดปากติดตาม
อ๋อ
เอามาอ้อนๆเลยลูก
พี่ครับพี่ครับ
กับพี่ครับ
โอ้ยมันหมดยุคไปแล้ว
โอ้ยเขารอฟัง
ฮะ
เสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อยเร็ว
ไม่เอาอ่ะเราเป็นกันเองได้ไหมฮะ ให้กับพี่ๆแฟนๆไงเราชิว
เปิดมาขึ้นกูมึงไม่เอานะ
ๆเราไม่ใช่คนอย่างนั้น
วายเป็นพืช
ก็อยากฝากพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าพวกเรามีงานงานไหนก็ฝากพี่ๆมาหากันเยอะๆนะครับ
ครับ
ขอแบบยิ้มหวาน
ครับ ผมด้วยเหรอ ก็ถ้ามีงานไหนในอนาคต เช่น อาจจะเป็นแฟนมีตงานคู่หรือว่างานรวมอะไรก็ อยากให้ทุกคนมาเจอพวกเราเยอะๆเพราะว่าพวกเราก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ มาเจอกันนะครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะโตโต้ภาษาอังกฤษ นี่ผมส่งก่อนเลย ไม่งั้นเข้าแน่
ภาษาอังกฤษ
ฝากแฟนอินเตอร์หน่อย
ๆ inter fan
ไหนลองโชว์ดูกัน
พี่อีกแล้วเหรอ
เอาก่อนเลย
เอางี้โตโต้พูดเดี๋ยวพี่เสริม
ไม่เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย คือผมพี่อะพูดผมเสริม
คน คนละประโยคผัดกัน
ไม่คือพี่อะพูดผมเสริม
โอเคครับ พี่ขอโทษ
ไว้สวย
ก็ for เอาเลยไหม
5 4 3 2 1
ก็ thanks for all interfan that support us in the past last year, so I hope we go together in the next year and we ไม่รู้อะพี่คิดไม่ออกละ ไม่ได้ใช้นาน
The past year นะ
เออ
ก็ see you everyone at fan sign and fan meet นะครับ
นี่
Hope to see everybody there.
แล้วก็จะมีแฟนมีตต่างประเทศด้วย
เป็นภาษาไทยอังกฤษนะครับ ก็หวังว่าจะเจอทุกคนในงานหน้านะครับ
อันนี้มันภาษาไทยสำเนียงอังกฤษเฉยๆปะวะ
ยินดียินดีมาก ๆ เลย ที่จะได้เจอทุกคนแล้วก็คิดถึงทุกคนมาก ๆ นะครับ I miss you นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากน้องพอๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไหนลองภาษา
พอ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 
รู้แล้ว inter fan ใช่ไหมมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อครับมาว้าวเข้ามาเด้อครับสำหรับ LoveSick 2024เด้อครับพ่อกันแน่เด้อครับปีนี้เด้อครับสำหรับ fansign กับ fan meet เด้อเอาอีกแล้ว
ได้แฟนใต้ไป
ครับก็
ภาคใต้ทั้งคู่
ได้ไหมได้ไหมลูก
หนุ่มใต้สองคนเลย
ก็ พี่น้องนะครับ พี่น้องชาวบ้านลุ่งชาวหาดใหญ่นะครับก็เออ ลบบานแล้วก็มาเจอกันที่กรุงเทพได้นะ
พอพูดได้ได้ไหมลูก
พูดใต้สิ
ให้กิจช่วยพูดมา
กิจช่วยพูดไปแล้วแต่พัทลุงหาดใหญ่เลย
อ่ะปิดท้ายด้วยสกายฝากถึงเชนหน่อยละกัน
ว้าย พี่ขอแบบจบคมๆเพราะ ปกติเวลาเชนจบสัมภาษณ์เชนจะจบคมอยู่แล้ว ขอแบบชีเสิร์ฟอะ
คำถามว่าอะไรนะครับ
ฝากถึงเชน
หน่อย
เยี่ยมครับ ผมต้องพูดอะไรอ่ะ
คิดถึงเชนจังเลย
คิดถึงเชนไหมวันนี้
คิดถึงครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ไม่มาคนเดียวแล้วไม่มีเชน ที่จะเป็นนักข่าวให้เอง
นักข่าวนะ
ก็รู้สึก ดีใจครับ
ทำไมอ่ะ
เอ้าเชนได้ยินเชนเสียใจอะไรอย่างเงี้ยสกายจะทำยังไง
ดีใจเพราะอะไร
ก็ดีใจไงได้มาเจอพี่ๆสื่อทุกคนเนี่ย
วันนี้กลับบ้านไปง้อเชนด้วยนะ
เอามองกล้องนะลูกนะ